เพราะฉะนั้นผมจะได้มีดที่แปลกๆและ สวยๆจาก ลูกหลานพวกตกข้าวมาพวกเศรษฐีเก่า ได้มาจะแปลกๆแล้วก็ เรียกว่าพิเศษพิเศษทั้งนั้นคือพวกนี้เขาจะทำเวลาสมัยก่อนเนี่ยนะเวลาไปเก็บข้าวเนี่ยเขาจะนั่งเกวียนไปทิ้ง ไปเป็นอาทิตย์นะไม่ใช่ว่าไปทิ้งไปเช้ากับเย็นได้สมัยก่อนนะต้องขี่ม้าเขาก็จะพกมีดหลวงพ่อเดิม เนี่ยแบบมีดเล่มเนี้ยเนี่ยได้จากเนินมะกอก เนี่ยได้จากเนินมะกอกเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติให้ฟังนะ มันมีหลายอย่างฮะ เนี่ยอันนี้มีตีกาด้วย มีตีกาด้วยนะอันนี้ว่าเดี๋ยวผมจะหยิบแต่ละเล่มแต่ละเล่มเล่าให้ฟังว่ามันมายังไงยังไงผมขอเล่ารวมๆกันก่อนนะ เสร็จแล้ว หลวงพ่อเดิมเขาก็ทำพวกมีดพวกอะไร เศษจากมีด ก็เป็นชิ้นๆก็ไปแกะพวกนางกวักบ้างแกะพวกสิงห์บ้างเพราะฉะนั้นสิงห์นางกวักของหลวงพ่อเดิมเนี่ยจะไม่เท่ากันแล้วครับ ขึ้นอยู่กับเศษงาที่ทำมีดนี่เนี่ย นะ เอาละผมก็ เลยช่างสอนไป พอช่างสอนท่านตีพญานาคตีไม่ทันท่านก็ตีเป็น ใบโพ ก็เป็นน่องสิง แต่น่องสิงของช่างสอนนี่สวยมากฮะ ผมพูดได้เลยว่าสวย แล้วใบโพท่านก็ตีสวยช่างฉิมไม่สวยฮะ นะช่างฉิมไม่สวย นะเสร็จแล้วไปถึงเวลามีดเล็กผมจะขอพูดถึงเรื่องมีดเล็กก่อน
ปากน้ำโพเคเบิลทีวี ช่วงโฟกัสตาคลี ภูมิใจเสนอรายการ ตามรอยหลวงพ่อเดิม โดยคุณประสิทธิ์โตวิวัฒน์ประธานชมรมพระเครื่องตาคลี
แต่น่องสิงของช่างสอนนี่สวยมากฮะ ผมพูดได้เลยว่าสวย แล้วใบโพท่านก็ตีสวยช่างฉิมไม่สวยฮะ นะช่างฉิมไม่สวย นะเสร็จแล้วไปถึงเวลามีดเล็กผมจะขอพูดถึงเรื่องมีดเล็กก่อน มีดเล็กเนี่ยตามประวัติจริงๆเท่าที่ผมสืบทราบมาเนี่ยนะ ทำเกือบหลังสุดเลย เพราะว่ามีญาติของหลวงพ่อเดิมเนี่ยอยู่นครสวรรค์เป็นผู้หญิงฮะ เขาบอกว่าหลวงพ่อจะเรียกอะไรก็ผมก็ไม่ทราบนะที่เขาเล่ากันเนี่ยนะว่า ทำให้แต่ของผู้ชาย แล้วผู้หญิงเนี่ยพกก็พกไม่ได้เพื่อมันใหญ่แบบเนี้ยผู้หญิงอย่างเงี้ยใครจะไปพกใช่ไหม ท่านก็เลยทำมีดเล็กให้ ทำมีดปากกาเรานี่นะ สำหรับเสียบผมจะบอกให้เมื่อก่อนเนี่ย เขาไว้ไม่ได้เสียบกระเป๋านะเอาไว้ในชั้นหมากมั่งเสียบเสื้อชั้นในบ้างเสียบไอ้คอกระเช้าอ่ะไอ้คอสายเดี่ยวนั่นแหละนะเสียบเอาไว้บ้างอะไรบ้าง เขาไม่ได้ให้พวกผู้ชายผู้ชายเขาไม่พกหรอกครับมีดปากกา มันใช้เป็นอาวุธไม่ได้นะ แต่ก็เลยทำให้พวกผู้หญิงแล้วก็ส่วนมากนะ เหล็กที่ทำจาก มีดปากกาเนี่ยเป็นเหล็กแผ่นฮะ คือเหล็กไม่ดีอะสนิมเกิดง่ายเป็นเหล็กแผ่นเอามาตัดแล้วมาเจีย ไม่ได้เอามาตีหรอกครับเล็กๆอย่างนั้นนะ ถ้ามีดใหญ่ๆเงี้ยเขาจะตี มันจึงไม่ค่อยเกิดสนิมเพราะฉะนั้นมีดเล็กจะเกิดสนิมมาก แต่ตอนหลังนี่กลายเป็นว่ามีดปากกานี่แพงที่สุดเป็นที่นิยมที่สุดเนื่องจากว่าพกไปไหนได้ตำรวจไม่จับแต่ถ้าพกมีดใหญ่ๆอย่างนี้ตำรวจเขาจับ นะก็เลยเดี๋ยวนี้มีดปากกา เล่มหนึ่งเนี่ยผมจะบอกให้ปัจจุบันเนี่ยเป็นแสนนะครับ ถ้าสามกษัตริย์เนี่ยนะเป็นแสนนะ ถึง200,000 300,000นะ ถ้าสวยๆนะผมจะบอกให้กลายเป็นว่ามีดปากกานี่กลายเป็นมีดที่ แล้วก็ ผมนี่เป็นคนที่ มีดปากกาบางอันเนี่ยมันร้าวหรือมันจะแตกเนี่ยผมก็เลยแกะดู ข้างใน สามเล่ม ข้างในจะเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมไม่ใช่กระตุดนะเป็นสามเหลี่ยมเป็นเงิน แล้วลงจานเอาไว้ ลงจานเอาไว้ แล้วก็ ในกั่นมีดก็คือข้างในเนี่ย มันจะไม่มีเขียนอะไรพอตอนหลังนี่ ไม่รู้เป็นยังไงตอนหลังๆนี่ท่านก็ให้ตี เป็นภาษาขอมอ่ะ สังวิสุโลหรือเปล่าผมก็นั่นไม่อ่านไม่เป็นเท่าไหร่นะ ตีไว้ที่มีดแล้วก็ถึงมันจุเข้าไปถึงจะอัดเข้าไป นะเพราะฉะนั้นมีดเล็กเนี่ยนะเป็นมีดที่ทำที่หลัง แล้วก็ คนที่เล่นมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ย ข้ามมีดชาวบ้านไปหมด ความจริงสรรพคุณนี่ใช้ได้ดี คนชัยนาทเขาเคยเล่าให้ฟังเขาบอกว่าเตี่ยเขาบอกว่า ถ้าจะใช้มีดนะ ด้ามไม้นะใช้ดีกว่าด้ามมีดด้ามงาอีก เพราะว่ามันแน่นอนสามารถเอาไปหั่นอะไรก็ได้นะ เอาละผมคุยเรื่องมีดจบปั๊บผมก็จะหันเข้ามา ถึงเรื่องมีดดาบต่างๆเนี่ยที่ตั้งโชว์อยู่เนี่ย นะ ที่ตั้งโชว์อยู่เนี่ย เมื่อสมัยก่อนเนี่ย คนเราเนี่ย ไปเฝ้านาเฝ้าของที่นาอะไรเนี่ย ไม่เคยมีปืนแล้วครับ อย่างมากก็มีปืนแก๊ปบ้างอะไรบ้าง ผมจะบอกให้สมัยก่อนเนี่ยพกดาบ อีดาบเนี่ยและอีดาบที่แน่นอนก็คือว่า มาให้หลวงพ่อลุ่งปลุกเสกบ้างหลวงพ่อเดิมปลุกเสกบ้าง เนี่ยผมได้มาจากแถวๆนี้ทั้งนั้นแหละ มีเล่มนี้ผมจะบอกให้ นะเอาละคุยตอนนี้กลับมาคุยถึงเรื่องอีดาบอย่างเดียวก่อนนะไอ้เรื่องมีดเล็กนี่ไว้คุยกันต่อไป นี่มีดดาบเล่มนี้ เห็นไหมเดี๋ยวผมจะตั้งโชว์ให้ฟังเป็นมีดพิเศษฮะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยนะ ตรงเนี้ย เป็นทองจังโก้นะไม่ใช่ทองเหลือง ทองจังโก้นี่รู้จักไหมฮะ เป็นแบบถ้าจะไม่รู้จักก็คือดอยสุเทพที่เขาเจดีย์ลอยดอยสุเทพที่เขาไปแปะเอาไว้น่ะ เป็นทองจังโก้ คือทองไม่บริสุทธิ์ นะ เนี่ยทองจังโก้ หุ้มอยู่บนนาค นี่นะแล้วก็ในมีดเนี่ยลงจานหมดเลย นะ แล้วก็ตาสัญลักษณ์ ตาสัญลักษณ์ตีมีดเนี่ยนะ มีดเล่มนี้เป็นมีดของคนมีอิทธิพลในนครสวรรค์แต่ผมอย่าไปบอกชื่อเขาเลยมันไม่ดี เรียกว่ามีใหญ่มากแหละในนครสวรรค์น่ะ เขาเรียกว่า สมัยก่อนนี้ พูดปั๊บพวกเสือกลัวเลยอะ เป็นข้าราชการนะเป็นข้าราชการชั้นสูงมาก แค่นั้นก็คงจะรู้ละนะมีดเล่มนี้ หัวตัด แล้วก็คงจะมองไม่เห็นนะฮะเพราะว่าในเนี้ย ลงอักขระทั้งนั้นเลยเนี่ย ลงตลอดเลยฮะ คงจะมองไม่เห็นแล้วครับเพราะว่าเนี่ยถ้าเล่นกระแสงหรือใช้กล้องส่ง เนี่ยจะเห็นหมดเลยเนี่ยทั้งเล่มเลยนะเนี่ยลงหมดเลยนะ เนี่ย อันนี้พุทธซ้อน ลงหมดเลย แล้วมีดเล่มนี้ผมคิดว่าคงจะใช้งานมาเยอะดูจากสภาพแล้วนะ เนี่ย ถ้าคนธรรมดาคงไม่มีปัญญา ทำลายดอกอย่างนี้ แล้วลงงี้นะ แต่มันผมบอกไม่ได้ว่าเป็นมีดของใครเพราะว่าพูดแล้วมันไม่ดีนะ เสร็จแล้วมีดเล่มนี้ แล้วก็มามีดเล่ม นี้ เอาเล่มนี้ก่อน มีดเล่มนี้ <laughs> ผมใส่ด้ามใหม่นะบอกเลยว่าเป็นกระดูกของนกกระจอกเทศเพราะว่า เหตุที่เห็นไหมเป็นรอยผุเนี่ย แล้วก็ร่องเลือดนี่หมดแล้วแต่ตาเต่า แล้วก็ ยันก็หมดแล้วนะแต่มี ที่ว่าเป็นของหลวงพ่อลุ่งเพราะว่ารอยฝังพวกนี้ เขาฝังทำไม ผมก็ถาม ถามหลวงพ่ออดว่าเขาฝังกันทำไมเขาบอกเขาฝัง คัดคนเหนียวฮะ เวลาพวกเหนียวพวกอะไรเนี่ยเขาจะบากเอาไว้แล้วก็ฝังพวกทองแดงทองเหลืองทองคำอะไรเนี่ยฝังเอาไว้ มีดเล่มนี้เมื่อพ.ศ. 2530 กว่า มีคนมาคุยให้ผมฟังกับคุยให้แดงฟังว่า เขาฝังเอาไว้ เขาฝังไว้ที่ข้างต้นมะขามที่จอมปลวก ถามว่าแล้วลุงฝังทำไม แกบอกแกไปฆ่าคนตายแล้วตอนนี้หมดอายุความแล้วนะ แกอยากจะ ไปขุดแล้วก็ดูที่เป็นยังไง ผมก็ให้ ลูกน้องผมไปขุดแล้ว ฝัก อะไรอะไรเนี่ยผุหมดแล้ว เหลือแต่มีดอันเดียวที่ยังอยู่ เนี่ยมีดแหละรอยสนิมกินเคอะแล้วผมต้องมาขัด แล้วผมให้เขาไป1,000นะ เขาบอกมีดเล่มนี้เขาแกหนีคดีแกไปฟันเขาตายแล้วก็หนีคดีผมก็เลยเอามาเป็นอนุสรณ์ว่าเนี่ยมีดของหลวงพ่อลุ่งอันเนี้ยนะแล้วก็มาทำดั้มใหม่นะ ก็คืออันนี้มันมีประวัติมา เสร็จแล้ว เลยเนี้ย มีดจากชาวบ้านทั้งนั้นเลย นะอันนี้ด้ามงา ซึ่งแปลก มีอยู่เล่มหนึ่งผมจะบอกให้ว่าเล่มนี้ กระทั่งปัจจุบันนี้ เนี่ย ปัจจุบันนี้ผมยังคิดไม่ออกใครถ้าใครคิดออกช่วยบอกผมด้วย นะ อาจจะดูกันไม่รู้เรื่องแล้วเพราะว่า ถ้า มีดเล่มนี้ถ้าเล่นกระแสงหน่อยเดียวนะถ้าเล่นกระแสงอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเป็นรอยขาวๆเนี่ยนะขาวๆเนี่ยขาวๆเนี่ย ตรงขาวๆนี่มีจาน มันก็แปลกอย่าง นะเนี่ยผมเล่นกระแสงเนี่ยผมไม่ต้องดูไม่ต้องเอากล้องส่งเลยว่ามันมีจานตรงไหนเนี่ยตรงนี้จาน เป็นรอยจานแล้วตรงนี้จานตรงนี้จานตรงนี้จานแล้วตรงนี้จานตัวอุตัวเป็นแบบยาวขึ้นไปอย่างเงี้ยเล่นกระแสงก็รู้เลย ทำไมเป็นอย่างนี้ผมก็นั่งถามตัวเองว่า ทำไมมีรัศมีออกมา เป็นรัศมีขาวๆออกมาเนี่ยถ้าเล่นนะรู้เลยว่ามีดเล่มนี้เป็นรัศมีขาวๆออกมา ซึ่งปัจจุบันนี้ผมยังคิดไม่ออก นะ คิดไม่ออกผมก็เลยทางวิทยาศาสตร์เนี่ยผมคิดไม่ออกจริงๆ ทางวิทยาศาสตร์นะ ผมก็เลยถามผู้รู้บ้างมาก็เดากันบ้าง นะ เขาก็บอกว่า มีดเล่มนี้ของหลวงพ่อลุ่งเพราะว่าบากหลังเอาไว้นะ หรือของหลวงพ่อเดิมได้มาจาก หัวหวาย นะแต่เจ้าของเขาบอกเข้ามาจากหลวงพ่อเดิมนะ แสดงว่า ท่านใช้พลัง ในการจาน นะ ในการจานที่ลงไปเนี่ยนี่เป็นการเดาแบบว่านั่นนะเขาใช้พลังในการจานลงไปมันจะเกิดการรัศมีออกมา เนี่ยผมเล่นกระแสเนี่ยผมรู้เลยว่าจานอยู่ตรงไหนตรงไหนอ่ะ เพราะว่ามันจะเป็นกระแสออกมาเป็นคล้ายๆกับแสงออกมาทั้งหมดเลยเนี่ยผมซึ่งผมยังคิดไม่ออกว่าทำไมเป็นอย่างนี้นะ
ปากน้ำโพเคเบิลทีวีช่วงโฟกัสตาคลีภูมิใจเสนอรายการตามรอยหลวงพ่อเดิมโดยคุณประสิทธิ์ โตวิวัฒน์ประธานชมรมพระเครื่องตาคลี
เขาก็บอกว่า มีดเล่มนี้ของหลวงพ่อลุง เพราะว่าบากหลังเอาไว้นะ หรือของหลวงพ่อเดิมได้มาจาก หัวหวาย นะแต่เจ้าของเขาบอกเข้ามาจากหลวงพ่อเดิมนะ แสดงว่า ท่านใช้พลัง ในการจาน นะ ในการจานที่ลงไปเนี่ยนี่เป็นการเดาแบบว่านั่นนะเขาใช้พลังในการจานลงไปมันจะเกิดการรัศมีออกมา เนี่ยผมเล่นกระแสเนี่ยผมรู้เลยว่าจานอยู่ตรงไหนตรงไหนอ่ะ เพราะว่ามันจะเป็นกระแสออกมาเป็นคล้ายๆกับแสงออกมาทั้งหมดเลยเนี่ยผมซึ่งผมยังคิดไม่ออกว่าทำไมเป็นอย่างนี้นะ ทำไมเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นมีดทั้งหมดเนี่ยนะ ก็มีบางอันก็ด้ามงาเนี่ยลงนั่นนะแต่ คนเก่าคนแก่เขาเคยบอกผมว่า หลวงพ่อเดิมเนี่ย ให้พยายามหามีดดาบที่มีตาเต่าอย่างเงี้ยเรียกตาเต่าเห็นไหมฮะ ตีมาจากอุตรดิตถ์ฮะ เป็นโรงงานเขาบอกว่าทำมาจากไอ้นั่น ไอ้ เหล็กน้ำพี ผสมเหล็กน้ำพีมา ถ้ามีตาเต่าเนี่ยเลยเนี่ยตาเต่าเยอะเลยนะฮะผมเนี่ย อันนี้ก็ตาเต่านะ อันนี้ก็ตาเต่าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์เนี่ยคือสมัยก่อนคนเขาเคยเล่าให้ฟังว่า หลวงพ่อเดิมสั่งว่าเฮ้ยมึงหามีดเนี่ยนะนี่ก็ตาเต่าเห็นไหมนี่ก็ตาเต่า เนี่ย เป็นแรงงานที่ทำมาจากอุตรดิตถ์ เดี๋ยว พี่งาเล่าเคยเล่าให้ฟังว่า คนแก่พี่งานี่ก็อายุ80กว่าแล้วนะปัจจุบันเนี้ย แกเคยบอกว่า คนแก่เคยเล่าให้ฟังว่าหลวงพ่อเดิมเนี่ยบอกว่าเฮ้ยมึงถ้าจะเอาหามีดเนี่ยนะ ไปหามีดอุตรดิตถ์ที่มีตาเต่าเนี่ยจากโรงงานเนี่ยมันดีมาก นะแต่มีดพวกนี้ไม่ใช่ตาเต่าเป็นมีดพวกนี้เป็นมีดที่ตีจาก ตีในท้องถิ่น มีดพวกนี้กับมีดพวกนี้มันคนละทรงแต่นี่ลงเหล็กจานหมดเลย นะเนี่ยเขาเรียกมีดท้องถิ่น อันนี้มีดท้องถิ่น นะ มีดท้องถิ่นกับมีดนั่นมันไม่เหมือนกันฮะ เนี่ยเราสามารถเล่นได้เนี่ยมีดอันนี้ก็ตาเต่า ส่วนมากจะเป็นตาเต่าเยอะเนี่ยตาเต่า มีตาเต่าเกือบทั้งนั้นฮะผมจะบอกให้นะคราวนี้อีดาบเนี่ย นี่ผมยังรวบรวมได้ไม่หมดนะมันมีประมาณ20กว่าเล่มเพราะว่าพวกขอแบ่งไปซะเยอะเลยเพราะอีดาบเนี่ย ส่วนมากนะจะบอกให้ ส่วนมาก สมัยก่อนเฝ้านาเฝ้าอะไรเนี่ยเขาจะใช้อีดาบฮะ มาจากชุมแสงก็มีเนี่ยบางเล่มมาจากชุมแสงเนี่ย มาจากชุมแสงถักเอาไว้สวย มันมาจากชุมแสงก็มีอะไรก็มี สมัยก่อนเนี่ยนะ แล้วก็ส่วนมากจะจานฮะ จะไม่มีร่องเลือด ร่องเลือดนี่ก็มาขูดบ้างอะไรบ้างแต่ไม่มีร่องเลือดเขาก็จะใช้จานเนาะ นะ เรื่องจานนะ ผมยังคิดไม่ออกอีกเล่มหนึ่ง เพิ่ง คืออย่างนี้ถ้าผู้ดูผู้ฟังผู้ชม รู้ลึกกว่าผม หรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะ สามารถมาบอกผมได้ฮะผมยอมรับ ถ้าความคิดเห็นนั้นมันเป็นไปได้เช่นมีดเล่มนี้มีดเล่มนี้มีดเล่มนี้ นะ นี่เนี่ยมีดเล่มนี้ปั๊บผมจะเปิดให้ดูถ่ายจากในนี้ขึ้นมาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามีดเล่มนี้ซึ่งผมยังคิดไม่ออกว่ามันทำไมเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ อ่ะ โค้ดจากตัวนี้ก็ได้ มีดเล่มนี้ มีดเล่มเดียวกัน นะโค้ดมาได้ คือ มีดเล่มนี้ จานทั้งเล่มครับ และจานได้สวยมาก นะ จานได้สวยมากเลย และจานลึกมาก ผมก็ไปปรึกษาคือหลายๆคน กับอาจารย์ศิลปากรเหมือนกันนะท่านบอกว่าเฮ้ยมันไม่น่าจานได้นะเหล็กแรงเหล็กขนาดเนี้ย เป็นการตี เป็นการใช้สิ่วตี นะผมบอกว่าเป็นไปไม่ได้ครับสิ่วตีอะนะ ว่าถ้าสิ่วตีนะ พวกวงกลมต่างๆพวกอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องสิ่วตัวเดียวกัน แต่วงกลมเนี่ยมันไม่ได้เท่ากันเลย เบี้ยวทางซ้ายเบี้ยวทางขวานิดๆหน่อยๆซึ่งไม่มีใครเอาวงกลมเนี่ยวงหนึ่งก็เปลี่ยนสิ่วตัวหนึ่งแล้ว เขาบอกมันเป็นเหตุผลที่น่าฟังนะ แล้วก็ ไม่มีรอยตีฮะเป็นรอยจานเป็นรอยเขียน ก็มีคนค้านขึ้นมาว่าให้เขียนได้แบบนี้นะ โดยการเอาเหล็กที่ยังไม่ได้ชุบเหล็กพวกนี้เหล็กแข็งนะเหล็กแข็งมาก ยังไม่ได้ชุบเนี่ยซึ่งเป็นเหล็กอ่อนเนี่ยนะเอาไปเผาไฟ นะเอาไปเผาไฟให้แดงเลย พอดีผมก็จบมาทางนี้แล้วผมก็พอมีความรู้ ผมไปเผาไฟจนออกมาเป็นเหลืองฟางข้าวอ่ะซึ่งมันเกือบจะละลายแล้ว นะ ผมก็ไปเอาไอ้เข็มของแผ่นเสียงสมัยก่อนเนี่ย นะ ซึ่งมาต่อด้ามแล้วก็เอา ไอ้ถุงมือกันไฟอะไรเนี่ย มานั่งเขียน ไปได้สัก 3-4 ตัวเนี่ย ไอ้เหล็กที่เขียนเนี่ย มันแดงจนกระทั่งมันเขียนไม่ได้ แล้วมือก็ทนไม่ได้นะ ผมว่าท่านเขียนยังไง คราวนี้ก็มาเพราะเมื่อเราไม่สามารถพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้เราก็มาพูดทางไสยศาสตร์ มีผู้รู้บางคนเขาบอกว่า นี่แหละ เขาใช้ กระแสสินไฟเขียน แล้วท่านสังเกตไหม อาจารย์สมัยเก่าๆนะอาจารย์เมื่อ 2,500 ลงไปเนี่ย เขาจานอะไรก็ช่างไปดูเหอะ จะลึก คม นะซึ่งจานก็เหล็กจานก็ทองเหลืองก็ได้จานลงกระตุดเนี่ยนะหรือกระตุดเงินหรือว่าอะไรเนี่ยจานลึกมากฮะ สมัยก่อนนะ ซึ่งผิดกับอาจารย์สมัยนี้ผมจะบอกให้อาจารย์สมัยนี้เขียนแผ่วๆแล้วก็เขียนด้วย กดแล้วมันทำให้สะดุดแบบว่าเราจานเนี่ยไม่ได้จานเพื่อใช้พลังเนี่ยเขียนกดเนี่ยมันจะสะดุดสะดุดสะดุดเนี่ย แสดงว่า จานคนนั้นน่ะยังพลังยังไม่มี นะ แต่ถ้าจานพวกนี้จานแบบธรรมชาติเหมือนกับเรา เลย เนี่ย นะไม่มีการสะดุดถ้าจะดูให้ดีๆนะการเขียนเนี่ยไม่มีสะดุดทีละตอนทีละตอนเลยท่านเขียนไปแบบปกติเลยนี่แหละบางคนเขาบอกว่าใช้กสิณไฟเขียนเอาละเราก็เชื่อแต่ถ้าผู้ชมบอกว่า มีความรู้ บอกกับผมผมก็จะพิสูจน์นะผมเป็นคนชอบพิสูจน์ นะ ละสองเล่มแล้วนะที่ว่า ผมยังงงอยู่นะ คราวนี้ ไหนๆจะพูดกันต่อละนะ ผมเล่นมีดมาผมบอกตรงๆว่า200กว่าเล่ม ซึ่งได้เล่มนี้ เนี่ย เล่มนี้ พญานาคสี่ตัว พญานาคสี่ตัวซึ่ง ว่าอันนี้ไม่เห็นสู้อันนี้ไม่ได้ เนี่ยผม จะตั้งแล้วก็ตั้งให้ดู เห็นไหม เห็นไหมพญานาคสี่ตัว ซึ่งตียากมากเลยนะเนี่ยฝีมือช่างสอน ผมได้มาจากพยุหะหนองไม้เดนน่ะซึ่งเป็นข้างๆบ้านของช่างสอน เขาบอกของพ่อเขา นะแต่ผมก็ถามว่าพ่อเขาได้มาจากไหนเขาบอกไม่รู้แต่ช่างสอนเนี่ย เป็นญาติกันนามสกุลเดียวกันนะ นี่แหละในชีวิตผมเพิ่งเคยเห็น แล้วมีคนคิดจะเอาไปเอาลอกเลียนแบบนะ เอาผมไปลอกผมก็ไม่คิดไม่ได้คิดว่าเขาจะไปลอกแล้วเขาก็ตีไม่ได้ รู้ไหมเวลาเขาตีเนี่ยเขาทำยังไง ช่างสอนก็เคยบอกว่า ตีพญานาคทั้งหมดนะเขาไม่มีแบบพิมพ์เขียว เขาใช้ปูนแดงเราเนี่ยปูนกินหมากเราเนี่ยทาก่อน พอทาใบมีดเสร็จปุ๊บ เขาก็จะล่าง คร่าวๆอ่ะ พอล่างหัวล่างหางล่างอะไรขีดคร่าวๆแล้ว ปั๊บเขาตีเลย ตีลงไปเรื่อยๆ พญานาค ทุกเล่ม จะไม่เหมือนกันเลย ถ้าเล่มไหนเหมือนแบบว่าคล้ายๆกับลอกกันมามันจะต้องมีอันหนึ่งปลอมก็คือลอกแบบเอามาตี นะเดี๋ยวพอ ใกล้จบรายการผมจะพูดถึงการปลอมมีดนะวิธีทำมีดเก๊เขาทำกันอย่างไรอะไรอย่างไงอันนั้นนะจุดไคลแม็กซ์ที่คนอยากจะรู้กันมาก นะ ซึ่งเป็นความลับ ความจริงผมก็ไม่เคยอยากจะเผยมากต่อไปเขาก็ทำมาหากินกันไม่ได้นะ ผมก็แต่จะพูดให้ตอนหลังนะหลังจากที่ผมอธิบายมีดเสร็จแล้วว่าเขาก็จะมีวิธีการปลอมกันยังไงยังไง นะเพราะสองเล่มนะที่ว่าผม เล่มนี้เป็นเล่มที่แปลก แล้วก็ตูดเนี่ยนะ มีผงด้วยนะเนี่ย ข้างในมีกระตุด แสดงว่าเขาทำไว้ เรียบร้อยมากนะ เอาละนะอันนี้ที่เป็นมีดที่แปลก แล้วก็ เขาบอกมีสามตัวก็มี เขาเรียกพญานาคชู้ นะแต่ผมไม่เคยเห็นเขาบอกมีที่อุทัยเขาเคยเห็นที่อุทัยผมก็พยายาม ตามไปที่อุทัยเขาบอกเขาขายให้คนทางไอ้กกพระไปแล้ว ผมก็ตามไปที่กกพระ ตามจนกระทั่งไม่เจอ ศูนย์ด้วนไป ก็เลยไม่มีโอกาสเจอ ผมก็อยากจะสามมีดไอ้พญานาค3ตัวเหมือนกัน นี่พญานาค2ตัวแต่ตัวเดียวไม่เคยเห็นนะ มีเขาบอกมี คือคนเฒ่าคนแก่เขาเคยเล่าให้ผมฟังเขาบอกมี2ตัว3ตัว4ตัว ผม เดียว2ตัว2ตัวตัวตลอดตลอดจนกระทั่งผมได้มีดเลย ผมบอกอ๋อมันมี4ตัว4ตัวตียากมากนะ แต่3ตัวนี้ผมยังไม่เคยเห็นแต่คนเขาบอกมีเอาละ ในชีวิตนี้ผมอาจจะตามเจอแต่ยังไม่เจอนะ แล้วก็เอาละทีนี้ผมปั๊บผมก็จะมาคุยละว่ามีดหลวงพ่อเดิมนะ
ปากน้ำโพเคเบิลทีวีช่วงโฟกัสตาคลีภูมิใจเสนอรายการตามรอยหลวงพ่อเดิมโดยคุณประสิทธิ์ โตวิวัฒน์ประธานชมรมพระเครื่องตาคลี
นี่พญานาค2ตัวแต่ตัวเดียวไม่เคยเห็นนะ มีเขาบอกมี คือคนเฒ่าคนแก่เขาเคยเล่าให้ผมฟังเขาบอกมี2ตัว3ตัว4ตัว ผม เดียว2ตัว2ตัวตัวตลอดตลอดจนกระทั่งผมได้มีดเลย ผมบอกอ๋อมันมี4ตัว4ตัวตียากมากนะ แต่3ตัวนี้ผมยังไม่เคยเห็นแต่คนเขาบอกมีเอาละ ในชีวิตนี้ผมอาจจะตามเจอแต่ยังไม่เจอนะ แล้วก็เอาละทีนี้ผมปั๊บผมก็จะมาคุยละว่ามีดหลวงพ่อเดิมนะ มีดเล่มนี้ 2456ครับ เห็นไหม2456เป็นมีดติดย่ามของหลวงพ่อเดิมฮะผมจะบอกให้ มีดเล่มนี้ผมใช้เวลาถึง5ปี กว่าจะได้มาครอบครองพ.ศ. 2456 ใช้เวลา5ปีฮะกว่าผมจะได้มีดเล่มนี้มานะ คือผมไปเจอมีคนเขาบอกว่า ก็จะบอกให้ว่า เป็นชุดเดียวกับพวกลูกกระพวนกับขอสับช้างอะไรนี่แหละนะ เขาขายลูกกระพวนให้ผมเขาขายไอ้ขอสับช้างเขาขาย ผูกช้างอ่ะ แต่มีดเล่มนี้ยังไงเขาก็ไม่ยอมขาย เขาบอกว่าพ่อเขาสั่งเอาไว้ว่าให้เป็นมรดก ผมจะพูดมีดเล่มนี้ให้ฟังนะ แม้กระทั่งฝักเนี่ย ข้างหนึ่งเป็นไม้ปลู ไม้ปลูนี่ถือเป็นไม้ชั้นสูงฮะที่เขาว่าทำวัตถุมงคลและอีกด้านหนึ่งเป็นไม้ ชัยพฤกษ์ ซึ่งเนี่ยแสดงว่าเขาตั้งใจทำ มีดเล่มนี้ผมจะเล่าประวัติให้ฟังนะฮะ ผมก็ไปพบแล้วหมาย2456 มันดึงดูดผมมาบอกตรงๆมันตั้งแต่ 2456 เขาบอกว่ามีดติดย่ามหลวงพ่อเดิม นี่เขาเล่าให้ผมฟังนะฮะ คนที่เล่าเนี่ยอายุ70กว่าละเขาบอกพ่อเขาอะนะ สมัยก่อนเนี่ย เป็นลูกศิษย์ ของหลวงพ่อเดิมเดินตามหลวงพ่อเดิมสมัยก่อนนี่หลวงพ่อเดิมรับนิมนต์อะไรท่านก็จะเดินไปบ้างนั่งช้างไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะท่านก็เดินตามอยู่ ถ้าไปพบว่าน ซึ่งหายากมากๆว่านยาหรือว่านอะไรก็ช่างนะที่หายากมากๆท่านก็จะลงจากหลังช้างมั่งถ้าท่านเดินท่านก็จะเอามีดเล่มนี้ในย่ามของท่านเนี่ยซึ่งพ่อของคนเล่าเนี่ยสะพายไว้ ท่านก็มาถอดออกมาปุ๊บ ท่านก็ท่องคาถาแล้วก็วนสามรอบขีดที่รอบเนี่ย รอบต้นว่านเนี่ย สามรอบพอสามรอบเสร็จปุ๊บ ก็จะ